มื้อนี้สิหมกหมูใส่ผักกาด ใส่ข้าวเบือหมากพริก สนใจเด้อ ใส่ละสากข้าวเบือ สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน พี่น้องทั้งลาวทั้งไทย มื้อนี้สิมาหมกหมู บรรยากาศนี่ประมาณ 8 โมงลาย <laughs> 8 โมงลาย 8 โมงกว่าแล้ว 8 โมงปลายแล้วพี่น้อง 8 โมง 12 นาทีคือเก่า ข้าวเบือเด้อนี่นะ เอ้า หมากพริกคือมีหนอน หมากพริกห้าหน่วยลงไปเลย กระเทียม มันสิเผ็ด ว้า เสียงตำข้าวเบือซะบัด หอมเด้ หัวสิงไคก็ตำกันเลย เป็นหยัง ตำกันเลย ก็สิมาปรุงก่อน จั่งสิเทอันใส่นี่ ใส่หมู มันสิบ่ยื้อ มันยังให้เฮายื้ออยู่ได้ หนอนกับแมงวันกับมา หนอนกับปลาแดกกับมักมักเนาะ นี่กินไปเลยหนอนก็ได้ มันเข้าในนี่ เข้าในฝามันนี่เนาะ ใส่ปลาแดกอันตัวนี้อีก อันนี้ปลาแดกซื้อ ปลาแดกปรุง น้ำตาล แป้งนัว เฮาสิซีมเบิ่งแต่ก่อน คันซีมตัวนี้มันดิบ เฮาสิบ่ซีมได้ ข้าวเบือก็มาบ่แหลกปานใด มาบ่ในปานใด เผ็ดๆ บักพริกถ้าผัดเผ็ดถ้าบ่ น้ำปลา เผื่อว่าเฮาใส่ผักนะมันสิจาง เค็มหรือบ่แซ่บได้ อย่ามันเค็มเด้ ไปเติมน้ำปลาบางใดนี่นะ เผื่อผักเผื่อหญ้านำ โอ้ย ผมก็ได้ หมกใส่ผักกาด ตะกี้ว่าสิหมกใส่กกกล้วย มันต้นกล้วยน้อย โอ้ย เพื่อสิไปปอก ผัดที่ต้นกล้วยมันแห้งอึด เห็นอยู่ดอกเนาะ อ่ะ จังซี่ซะ นางสิเทหมูลงในครกเลยพี่น้อง ก็สิคนๆ เข้ากัน แซ่บเด้อ โอ้ย ให้แม่นเทกัน อ่อมก็แม่นเนาะ หมกใส่ใบตอง แล้วก็สิ มีผักหอมพร้อมเด้อ ผักหอม ต้นหอมบัวน้อย ผักอีตู่เฮาลงเลยบ่ ลงนี่ ลงนี่แหละ คนเข้ากันเลย คนให้เบิ่งให้เห็นเบิดทุกอันทุกแนว เข้ากันแล้ว บาดนี้ผักเฮาเด้ บาดนี้ผักเฮาเทนี่ก่อนเนาะ โอ้ เครื่องเข้ากันมันพี่น้อง คักอยู่ได้ เห็นต้องออกอยู่ ผักเฮาก็สิใส่พวกทั้งเทิงเอา มื้อนี้ลมได้ เห็นเมฆอันเป็นเค้าเป็นโงนอยู่ ซี้ซะ ขาดหยังฮู้บ่ คือสิแม่นขาดส้ม หมกไปเลยได้อยู่ดอก แทนที่เฮาสิคนผักเข้ากันเนาะ เฮาต้องใส่กะละมัง คนผักเข้า อันนี้บ่ได้ใส่กะละมัง หมกเลย มันละคนยาก พาพี่น้อง พาสุผู้สุคนมากินหมกหมูใส่อัน อ๋อ แตกเหิบนิดนึง ใส่ใบอันผักกาดขาว ใส่ไฟนะเด้อ นี่เด้อ หมกใส่ไฟนะ ถ้ารุ่น ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่ามันสิสุกแล้วมันสิเบา <laughs> สิเบาได้จั่งใด บักหลายๆ เนาะ สุกแล้วบ่ บอกกันแน่ ชอบฮื้อขึ้น ก็คือสิสุกแล้วล่ะเนาะ ถ้าปรุงกันเลย หั้นนะ ใบตองมันไหม้เลยเด้ หิวข้าวแล้วนะ ท่านผู้ชมนางหิวข้าวแฮงแล้ว แล้วล่ะทุกคน หมกบักใหญ่หนึ่ง จนว่าเมื่อยเผา มันสิสุกเหิงเติบ เฮาก็หมก มีหนังหมูแน่ มีหมูสามชั้นนำ ต้องหมกรวมกัน ลืมบอกตอนหมก อันนี้สิเป็นอันอ่อมหนู สระอูคือกัน อันนี้ก็หมูคือกัน พี่น้อง มันในน้ำเดียวกัน เดี๋ยวเอาลงก่อน เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง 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 ความแซ่บความนัว โอ้ย หอมกุ้มๆ เด้อทุกคน ไป ไป น้ำออกแล้ว ลองซีมน้ำก่อน ความมาคัก ความมานัว แซ่บแท้ เอาขึ้นมาแกงอ่อมหนู ถ้ากะสิตั้งจักหน่อย เพราะย่านน้ำมันหมกนี่ออกเด้ แกงอ่อมหนูทุกคน อันนี้ติ๊บข้าวน้อย กองข้าวน้อย มา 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 หิวข้าวแฮงสวยแล้ว ความแซ่บความนัว ผักกะทางเทิงมันยังเขียวอยู่หน่อยหนึ่ง หนังหมู เฮ้ เหม็น ไปกินหยังมาเหม็นเด้เท จะมาไปคาบหยังมา หมานี่มันเหม็น หมาคนอื่น โอ้ย กำลังกินข้าวแซ่บๆ เฮ้ จักหมากินหยังมันเหม็นสู หมายายแป้ง อุกเด้ เออ กำลังกินของแซ่บของนัว ผัดมี <laughs> แนว ผัดมีกลิ่นหอมมา เฮ้ ไป ขออนุญาตไล่หมาก่อน เบิ่ง เบิ่ง เหม็นเด้ แป้งหมาเมื่อกี้ยังเหม็นเหม็น เออ คันบ่เหม็นก็ไคอยู่ดอกเนาะ เออ เหม็นจนเฮา เขาว่ากิน กิน โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เอาไปกินอยู่ในเฮือนบ่ โอ้ย ไปกินของแซ่บของนัว ผัดมีกลิ่นหอมมาโลด กระช่างดอก ถือว่าโชค <laughs> ถือว่าโชคลาภอันหนึ่ง จบ โอ้ย ลมโชยมา หอมห่วยห่วย อ่อมหนู นี่ก่อน มีแต่สระอู บ่ได้ดอกคำเด้อ หมากะโพดโพ แกงอ่อมหนู หนู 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 ยายจิกเพิ่นอ่อม ข้างล่างแช่ เอา กิน กินเจียงมาจับอยู่พี่ ความบักคัก หมกใส่หนังสามอัน หนังมัน สามชั้น ผักกะอูลูต้องบ่เข้ากัน อย่าพามาเด้อ มาเด้อ หมกกินให้มันนัวกว่าเฮาอ่อมนะพี่น้องทุกคน ห่อใบตอง มีน้ำความนะ สดก่อนเด้อ สดน้ำนัว แซ่บคัก เด็กจะมาก็อยากหัวเจ้าของ คันแม่นว่านางบ่ถ่ายคลิปมัน สิยกหนีไปบ่อนใหม่นะพี่น้อง เพราะมันกระเทินเฮา บ่ได้มันสว่างนะจักหน่อย ผักกะนัว ผักกาดซอมน้อย ย่านหมาแล่นมานะ มานอนอยู่ เพิ่นมาหลิ้นนำหลานสาว นำแม่เฒ่า แม่แป้ง เพิ่นอยู่พุ้น เพิ่นอยู่นอก บัดหมา <laughs> มา บัดจักไปเอาหยังมา เฮือนผู้บ่าวแล้วอยู่ปากทาง ชีวิตกะเทยพี่น้องเอ้ย ม่วนไปเรื่อยๆ เห็นผู้บ่าวก็แนม งวกหน้างวกหลัง ผักนาตาลีนะ มีเวลาสิเบิดปะวางทาง บ่เคยใจอ่อนให้ผู้ชายจักเทื่อนะ ให้ผู้บ่าวจักเทื่อ เขามาขอนี่เงิน นางไม่ได้มาให้ ข้อยบ่เป็นธนาคารนางว่า ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายที่เบิ่งที่ชมนะพี่น้อง หมกหมู แล้วก็แกงอ่อมหนู มีแต่แนวสระอูคือกัน ไปแล้ว สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ถ้าว่าถูกใจก็กดไลค์